สถาบันภาษาและคอมพิวเตอร์ ECC ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บนอาคารสายการบินการูด้า ถนนพระรามสี่ โดยเริ่มแรกนั้นมีคณาจารย์และพนักงานเพียงไม่กี่ท่าน ที่มีเจตนารมณ์ร่วมกันในการพัฒนาและเพิ่มพูนความรู้ด้านภาษาและสารสนเทศให้แก่เยาวชนและบุคคลทั่วไป ในการนำความรู้และทักษะที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองทั้งด้านการศึกษา การทำงาน และชีวิตประจำวัน ด้วยสภาวะความเปลี่ยนแปลงทางด้านธุรกิจและการติดต่อสื่อสารของโลกไร้พรมแดน ทำให้มีความต้องการด้านภาษาและสารสนเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สถาบันได้ตระหนักถึงความสำคัญในข้อนี้ จึงได้มีการพัฒนาหลักสูตรและรูปแบบการเรียนการสอน คุณภาพของอาจารย์ผู้สอน ทีมงานด้านวิชาการ และทีมงานสนับสนุนให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน รวมทั้งการขยายสาขาไปยังศูนย์กลางธุรกิจต่างๆ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล จนกระทั่งครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศมากกว่า ห้าสิบ สาขา เราจึงเป็นสถาบันภาษาและคอมพิวเตอร์ชั้นนำที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทย นอกจากความพร้อมทางด้านวิชาการและการบริการที่ดีเลิศแล้ว สถาบันยังให้ความสำคัญของสภาพแวดล้อม บรรยากาศการเรียนการสอน อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและทักษะ ให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมเพื่อสังคมเป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นที่สถาบันได้สร้างสรรค์และส่งเสริมควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านวิชาการและบุคลากรมาโดยตลอด อาทิเช่น การมอบทุนการศึกษา การสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนแก่เยาวชน และสถานศึกษาต่างๆอย่างต่อเนื่อง การจัดอบรมและพัฒนาศักยภาพให้กับบุคลากรของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ด้วยศักยภาพและความพร้อมในทุกๆด้าน สถาบันภาษาและคอมพิวเตอร์ ECC จึงได้รับการแต่งตั้งจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์แห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่ทั่วโลกยอมรับ ให้เป็นศูนย์สอนและอบรมชาวต่างประเทศในหลักสูตรเซลตาเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้รับความไว้วางใจจากสถาบันการศึกษาชั้นนำ อาทิเช่น เป็นศูนย์สอบวัดระดับเพื่อการเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาของประเทศออสเตรเลีย เอ อี เอ เอส เป็นศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศให้กับสถาบันการศึกษาชั้นนำทั่วโลก ตั้งแต่ระดับมัธยมถึงระดับอุดมศึกษา อีกทั้งยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมของบริษัทผู้ผลิตซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ชั้นนำหลายแห่งอย่างเป็นทางการ สถาบันได้เล็งเห็นความสำคัญของคุณภาพ การบริการ และมาตรฐานการเรียนการสอน จึงมีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการพัฒนาระบบคุณภาพให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล และได้รับการรับรองในระบบบริหารคุณภาพ หรือ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพัน ซึ่งนับเป็นสถาบันภาษาและคอมพิวเตอร์แห่งแรกในประเทศไทย อันเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพและประสิทธิภาพในการสอนภาษาและสารสนเทศของสถาบัน ที่พัฒนาคุณภาพไปสู่ระดับสากล และเป็นสถาบันที่ผู้เรียนให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจ นับเป็นความภาคภูมิใจและถือเป็นเกียรติประวัติของคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และพนักงานของ ECC